สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันพุธที่ หนึ่ง เมษายนครับ เข้าสู่เดือนใหม่นะครับ วันนี้มีโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจครับหนึ่งลีกลงสนามเป็นศึกฟุตบอลพรีเมราดิวิซิโอนนิการากัวนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์ หนึ่ง คู่ครับ เป็นการเจอกันระหว่างชินานเดกานะครับ เปิดบ้านพบกับยูเวนตุสมานากัวนะครับ คู่นี้สถิติยามเจอกันช่วงหลังถือว่าสูสีกันมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดย้อนกลับไป ก่อนหน้านี้ สองสาม ปีหลังสุดนะครับ ต้องบอกว่ายูเวนตุสมานากัวเนี่ยดูดีกว่าชัดเจนครับ วันนี้มาเจอกันครับเจ้าถิ่นเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มตกนะครับ สี่ เกมหลังสุดเนี่ยสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกมล่าสุดครับแพ้ต่อฟานาติศูนย์เจ็ดครับ ตรงนี้ครับทำให้ความมั่นใจแล้วก็เกมรับเนี่ยดูแล้วยังน่าเป็นห่วงนะครับ วันนี้ครับเปิดบ้านเจอกับทางยูเวนตุสมานากัวครับ เกมล่าสุดเนี่ยอาจจะแพ้มาก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากทรงบอลภาพรวมช่วงหลังนะครับ พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เริ่มกระเตื้องดีขึ้นครับ เกมรุกเนี่ยมีทีเด็ดมากกว่าอย่างชัดเจนนะครับ นักเตะอย่างพวกแอนเดอร์ซอนเตริมิโอ โรบินซอนรูอิสแล้วก็ยูริเซสปาบอลครับต่างสามารถชงเองกินเองได้ แล้วก็คุมกำลังภาพรวมเนี่ยถือว่าดูแล้วแข็งแกร่งมากกว่านะครับกำแพงครับคู่นี้ครับเปิดมาให้ล่าสุดนะครับที่ยูเวนตุสมานากัวครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า อาจจะมองว่าแพงแล้วก็มีโอกาสเสมอสุดนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากทรงบอลชั่วโมงนี้แล้วก็เกมรุกนะครับต้องบอกว่าทีมเยือนเนี่ยดูดีกว่าเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ยูเวนตุสมานากัวครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้ครับผมแนะเชียร์ทางทีมนี้ครับดูแล้วมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บ สาม แต้มด้วยการเอาชนะทางเจ้าถิ่นชินาเดกาซึ่งกำลังไปได้เชียร์ทางยูเวนตุสมานากัวนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ